ครับวันนี้เราพามาชม จี เอส อาร์ หนึ่งพันสองร้อย ตัวนี้เป็น จี เอส เอ นะครับ ตัว normal Keyless Quick Shift ครบครันเลยคันนี้มาพร้อมของแต่งพร้อมออกทริปเลยนะครับอ่าเริ่มของแต่งชิ้นแรกก่อนปี๊บสามใบจากศูนย์พร้อม rack ตรงรุ่นนะครับ ยางหน้าหลัง Conti Attack สาม มีมาให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้มีบังโคลนด้วยนะ ต่อบังโคลนมาแยกนะครับบังโคลนหน้าแล้วก็บังโคลนหลัง โอเค ตัวนี้มีการ์ดเครื่อง Wunderlich นะครับ แล้วก็กันล้มหน้าตัวนี้ก็ของ Wunderlich แล้วก็ อุดเฟรม อาร์ เอ็น จี อ่าตัวนี้ก็ Wunderlich นะครับ ของแต่งค่อนข้างเยอะเลยนะครับให้ดูสีถังสีขาวหน่อยนะครับ สวยงามมาก แล้วก็สปอตไลท์สามคู่ มีมาให้เรียบร้อยแล้ว Motowolf นะครับ สวยงาม การ์ดไฟหน้า มีมาให้เรียบร้อย โอเค การ์ดหม้อน้ำ Wunderlich อ่ะส่องไปดูด้านในกันเลย ใหม่กริบ อ่ะเป็นไง ครบครันนะครับสำหรับคันนี้ อ่า การ์ดเซ็นเซอร์ขาตั้งการ์ดคอนเซปต์นะครับ มากับพร้อมตีนเป็ด Wunderlich เช่นเคย โอเค ครบนะครับอ้อเกือบลืมเลยครับ มีกระเป๋าเสริมนะแอบอยู่ตรงนี้นะครับถอดปี๊บใส่ใช้ได้เลย หรือเอาตรงนี้ก็ได้นะครับ ใช้งานได้เลย โอเค แล้วก็มีตัวต่อแฮนด์เยื้องนะครับ Wunderlich เหมือนกัน โอเค เรามาดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับ คันนี้เลขไมล์สี่หมื่นสองพัน นะครับ เพิ่งเข้าศูนย์มาตอนเลขไมล์สี่หมื่นนะ service ใหญ่มาตอนสี่หมื่นนะ โอเค เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ ส่วนข้อมูลตัวรถคันนี้นะครับ ผมแปะไว้ให้ด้านล่างแล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ